สวัสดีครับพบกับ OKD Network อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการแกะกล่องรีวิวนะครับ ใช้งาน Test Speed ตัว Wi-Fi หก Router นะครับ ซึ่งวันนี้อาจจะเป็น Tenda นะครับ Tenda ในโมเดล ที เอ็กซ์ สาม นะครับ ซึ่ง ที เอ็กซ์ สาม เนี่ยก็จะเป็น Wi-Fi หก Router ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นมาตรฐาน เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ตัวนี้ก็จุดเด่นแน่นอนนะครับ พอก้าวเป็น Wi-Fi หก Wi-Fi หก เมื่อไหร่เนี่ย เรื่องของการรองรับ bandwidth นะครับในการที่เราใช้งานหรือ test speed อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันทำได้สูงอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันด้วยนะครับนี้จะมี test ให้ดูนะครับว่า speed test มันจะวิ่งที่เท่าไหร่ นะครับอ่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันก่อนนะครับ ที เอ็กซ์ สาม นะครับ Tenda ที เอ็กซ์ สาม ตัวนี้นะครับ ระหว่างที่ผมแกะกล่องไปด้วยนะครับ มาดูข้างในว่ามีอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนแกะนะครับ ตัวนี้ ที เอ็กซ์ สาม ก็จะแบ่งเป็น สองคลื่นความถี่นะครับ สองจุดสี่ กับ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะเป็น Dual Band นะครับ สองจุดสี่ เขาบอกว่า Data Link นะครับ speed ที่เขาวิ่งเนี่ยอยู่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ Megabit per sec นะครับ ส่วนฝั่งที่เป็น ห้า กิกะเฮิรตซ์ ก็วิ่งอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กับอีก หนึ่ง เมกะบิตนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดสอง กิกะบิตนั่นเองนะครับ อันนี้คือ link speed เขานะครับ โอเค เรามาแกะเลยนะครับ มาทีละอย่าง นี่คือหน้าตาของเราเตอร์ ที เอ็กซ์ สาม นะครับ สี่เสาอากาศ นะครับ เป็น Dual Band อ่านี่กล่องผมวางไว้นะครับ มีอะไรบ้างดูก่อนนะครับ มีเราเตอร์นะครับ มี power supply หม้อแปลงนั่นเอง สิบสองโวลต์หนึ่งแอมป์นะครับ มาให้ คู่มือนะครับ installation guide นะครับ สายแลนนะครับ ขนาดความยาวน่าจะประมาณ เกือบเกือบเมตรนะครับ เกือบเกือบหนึ่งเมตร อ่า คู่มือนะครับ ก็ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ก็บอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ ก็ตัวคู่มือจะลองดูเป็นอ้างอิงก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใคร อยากได้ความสะดวกสบายนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ ให้ทางร้านนะครับ ให้ทาง OKD Network เนี่ยจัดการไปให้นะครับ set up ไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ทำเป็นตัวกระจายเป็น access point นะครับ ใช้งานในบ้านได้ทันทีนะครับ ไปถึงก็เสียบใช้งานได้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ที เอ็กซ์ เอ่อ ที เอ็กซ์ สาม นะครับ ก็ CPU นะครับ ตัวนี้จะเป็น Qualcomm นะครับ เป็น chipset ที่อันดับต้นๆของของโลกอยู่แล้วในการ เป็นเป็นเจ้าของ chipset ที่ทำ chipset ให้กับอุปกรณ์สื่อสาร ในวงการคอมพิวเตอร์ วงการโทรคมนาคมพวกนี้เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ เชื่อถือได้นะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แรมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ เมกะไบต์นะครับ ไม่น้อย นะครับ ไม่น้อยเลยนะครับ ดูรูปทรงกันก่อนนะครับ ตัวสีขาวนะครับ ไฟแสดงสถานะอยู่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้อาจจะมีข้อสังเกตนิดนึงนะครับ ไฟแสดงสถานะอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับ มีแค่ดวงเดียวว่ามันทำงานอยู่หรือเปล่านะครับ ด้านหลังนะครับ interface ก็จะมี รูสำหรับ reset เป็นค่าโรงงาน Factory Default นะครับ ดับเบิลยู พี เอส นะครับ มีช่อง WAN นะครับ หรือว่าช่องอินเทอร์เน็ตหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็ช่อง LAN นะครับ ให้ สาม ช่องเป็นจิกะบิตทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ Power Socket สำหรับเสียบเจ้าหม้อแปลงตัวนี้เข้าไปนะครับ แจ็คก็เป็น สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ มาตรฐานนะครับ ผมแจ้งไว้ก่อนนะครับ มีคนถามมาเยอะมากเลย พอผมรีวิวเราเตอร์ทีไรเนี่ย ตัวนี้ใส่ซิมไม่ได้นะครับ แจ้งไว้เลยนะครับ เป็น Wi-Fi Router Broadband ใส่ซิมไม่ได้นะครับ ไม่สามารถรองรับการใส่ซิมนะครับ ที่ที่บอกเพราะว่ามีมีคนถามมากันเยอะนะครับ ผมรีวิวเราเตอร์บางทีเราเตอร์บรอดแบนด์ทั่วๆไปอย่างเงี้ย ก็จะมีถามเขาว่าใส่ซิมตรงไหนอะไรเงี้ย ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้สำหรับมันเหมาะสำหรับการไปทำเป็นตัวกระจายสัญญาณเราเตอร์หรือเป็น Access Point Mode นะครับ ใช้งานในบ้าน ใช้งานใน Home Office นะครับหรือถ้าสำหรับใครที่ต้องการไปใช้งานบนในหอพัก ติดตั้ง Wi-Fi หอพักสามารถทำได้ไหม ก็ทำได้นะครับ สมรรถนะรองรับได้ไหมก็ก็ได้ในในระดับหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ save cost นะครับที่ที่ไม่ต้องการเป็นแบบที่เป็น business solution อย่างเงี้ยก็สามารถเอาเราเตอร์แบบนี้ไปใช้แทนได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถตั้งเวลา reboot ได้ด้วยนะครับ ว่าคุณจะให้มา reboot กี่โมงนะครับในแต่ละวันนะครับ ตั้งตั้งเวลา auto ได้เลยนะครับ สมมติตั้งไว้ตีสี่ของทุกๆวันนะครับ ให้มัน reboot restart เองรอบหนึ่งก็ทำได้นะครับอ่าถ่ายได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ test speed ให้ดูนะครับว่ามันวิ่งเท่าไหร่ ตัวนี้ผมบอกเลยนะครับ ที่ผม test มา ที เอ็กซ์ สาม เนี่ย มันจะอยู่ประมาณสัก หกร้อย ถึง เจ็ดร้อย ไปปลาย ความเร็ว ความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมผม test เวลาผม test จะ test บนคลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ จะไม่ test บน สองจุดสี่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้มือถือโทรศัพท์หลายๆรุ่นเนี่ยรองรับ ห้า กิกะเฮิรตซ์ กันหมดแล้วนะครับ แทบจะทุกรุ่นเลยนะครับ แล้วก็บางรุ่นเนี่ยก็รองรับมาตรฐานที่เป็น Wi-Fi หก ด้วยนะครับ ตัวนี้ผมมีการเป็นตัวที่ผมเตรียมเอาไว้นะครับ ผมตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูด้านหลังก่อนผมลืมไปเลย ด้านหลังเนี่ยเออด้านใต้เครื่องเนี่ยก็จะมีเป็นรูระบายอากาศนะครับ มีรูสำหรับแขวนผนังได้นะครับ Label บอกรายละเอียดอุปกรณ์นะครับ ตัวเนี้ยชื่อกับ password Wi-Fi อ่ะในในส่วนของชื่อเขาจะมีมาให้นะครับเป็นค่าเริ่มต้น ส่วน password เขาจะว่างไว้ จะไม่มีการใส่ security key เอาไว้นะครับ ก็ตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับ เพราะว่าสามารถให้ทางร้านเนี่ยตั้งค่าให้ได้อยู่แล้วนะครับ ผมเปิด power นะครับ เนี่ยไฟสีเขียวเขาก็จะกระพริบขึ้นมานะครับเป็นการบอกว่ามันเริ่มรีบูตทำงานแล้วนะครับ สามารถแจ้งทางร้านได้นะครับเช่นเดิมก็แจ้งให้ทางร้านตั้งค่าไปให้นะครับว่าไปถึงเนี่ยลูกค้าก็เอาไปเสียบใช้งานได้เลยนะครับเอาไปใช้กับเน็ตที่มี speed สูงๆนะครับอย่างเช่นกรณีนี้นะครับผมเอาสายแลนมา อันนี้สายแลนตรงมาจากเราเตอร์ผู้ให้บริการค่ายหนึ่งนะครับความเร็ว หนึ่งพัน เมกะบิตนะครับหนึ่งจิกนั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมทำเป็นโหมด Access Point นะครับด้านหลังเนี่ยมีคำถามที่ถามกันเยอะมากผมควรจะต่อเข้าช่องไหนนะครับจริงๆมาแล้วแต่เรื่องของของโหมดที่เรา set up นะครับถ้าถ้าบอกเอ่อถ้าบอกคร่าวๆก็คือเอ่อ ถ้าเป็นโหมดเราเตอร์นะครับซึ่งเป็น default ของตัวเราเตอร์เนี่ยมันมันจะต้องเสียบเข้าช่อง WAN นะครับช่องนี้นะครับ อ่าแต่ว่า เอ่อพอเสียบเข้าช่อง WAN เนี่ยอินเทอร์เน็ตออกได้หมดเลยนะครับแต่ว่าคนที่มาต่ออยู่หลังเราเตอร์ตัวนี้นะครับกับคนที่ต่ออยู่หลัง เอ่อเราเตอร์ตัวหลักไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หรือจะเป็นสายแลนเนี่ยมันจะเป็น ไอ พี คนละวงกัน นะครับออกอินเทอร์เน็ตได้แต่มันจะแชร์ข้อมูลผ่านวงแลนกันไม่ได้ นะครับเพราะนั้นผมเลยที่ถูกต้องนะครับที่ถูกต้องที่ควรจะเป็นก็คือทำเป็น Access Point หมดซะนะครับแล้วก็เสียบเข้าช่องแลนซะสีเหลืองสามช่องนี้ได้หมดเลยนะครับช่องสีน้ำเงินผมจะไม่ใช้ ในโหมด เอ พี นะครับหรือว่า Access Point Mode นะผมเสียบสมมติผมเสียบเข้าช่องหนึ่งปุ๊บ อินเทอร์เน็ต หนึ่งพัน เมกผมวิ่งเข้าไปแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า ตัวเนี้ย มันวิ่ง เท่าไหร่นะครับ speed อ่าเดี๋ยวผมเตรียมโทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่องนะครับ อ่าโอเค ดูกันชัดๆผมมีการตั้งชื่อกับรหัสผ่าน Wi-Fi ของตัว ที เอ็กซ์ สาม ที่ผมกำลัง ทดสอบอยู่นี้เรียบร้อย นะครับ มันก็จะขึ้นมานะฮะ TENDA ที เอ็กซ์ สาม โอ เค ดี คลื่น สองจุดสี่ แล้วก็ TENDA ที เอ็กซ์ สาม โอ เค ดี วงเล็บ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับอ่ะชื่อตรงนี้เดี๋ยวผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเพิ่มเติมนิดนึงเอ่อตัวเนี้ยปกติเราเตอร์ทั่วไปก็คือเป็น Dual Band เขาจะปล่อย สองจุดสี่ กับ ห้า กิกะเฮิรตซ์พร้อมๆกันนะครับเวลาสแกนเราก็จะเห็นอย่างนี้ เห็นเป็นแยกถูกไหมฮะ สองจุดสี่ ห้า หรือบางทีก็อันบนอาจจะไม่มีอะไรเลยนะครับต่อท้ายส่วนอันล่างจะมีขีด ห้าจี ขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะครับซึ่ง TENDA ที เอ็กซ์ สาม เนี่ยมันก็สามารถที่จะทำเขาเรียกว่า Unify Unify หมายความว่าปกติที่เราเจออย่างเงี้ยเป็นเป็นสองชื่อสองคลื่นถูกไหมฮะ อ่ะตอนเนี้ย ตัว ที เอ็กซ์ สาม สามารถทำให้ merge ให้มันเป็นชื่อเดียวกันนะครับ สมมติเป็นชื่อ TENDA ที เอ็กซ์ สาม เฉยๆปุ๊บ อ่ามันก็จะทำงาน Unify ก็คือหมายความว่าเวลาที่โทรศัพท์อย่างรุ่นอย่างเงี้ยรองรับทั้ง ห้า กิกะเฮิรตซ์ ทั้ง สองจุดสี่ นะครับ เวลาเชื่อมต่อเนี่ย เวลาที่มันเชื่อมต่ออัตโนมัติให้เนี่ยมันจะเลือก ช่องสัญญาณที่ดีที่สุดให้นะครับ ก็หมายความว่าถ้าคุณอยู่ใกล้ๆเขาจะเลือก Connect ที่คลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ ให้อัตโนมัติ นะครับ แต่ถ้าสมมติคุณอยู่ไกลไปปุ๊บสัญญาณ ห้า กิกะเฮิรตซ์ มาเริ่มอ่อนละ เริ่มมีความไม่เสถียรปุ๊บ เขาจะสวิตช์ไปใช้ สองจุดสี่ ให้ทันที โดยที่ คนใช้งานโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กพวกนี้เขาก็ไม่จำเป็นต้องรู้เลยว่าตอนนี้เขากำลังใช้ คลื่น Wi-Fi คลื่นไหนอยู่ ความเสถียรมาก่อนนะครับ เขาจะเน้นความเสถียรมาก่อน ถ้ากรณี ห้า กิกะเฮิรตซ์ มาเริ่มไกลละ มันเริ่มไม่เสถียรปุ๊บ คุณภาพเริ่มต่ำลงตามระยะทางนะครับ สองจุดสี่ ซึ่งมันวิ่งได้ไกลกว่า เขาจะเอา สองจุดสี่ ก่อน เขาจะไม่อิง speed เขาจะเอาเรื่องของความเสถียรขึ้นนำนำหน้าก่อนนะครับ ให้ใช้งานได้เสถียรก่อน แต่กรณีนี้ผม test ให้ดูนะครับว่ามันปล่อย สองคลื่นเนี่ย ผมก็เลยอ่ะแยกคลื่นซะเป็น สองจุดสี่ กับเป็น ห้า อ่ะผมลอง connect ที่ ห้า ดูนะครับ รหัสผ่านผมใส่ง่ายๆ เนี่ย connect ละนะครับ connected เรียบร้อยนะครับ ดู link speed หน่อยสินะครับ เนี่ยมันขึ้นเป็น หนึ่งจุดสอง กิกะบิต นะครับ ขึ้นไป หนึ่งจุดสอง กิกะบิต อันนี้คือ link speed นะครับ ฟังดีๆนะครับ link speed คือ bandwidth นะครับ bandwidth ที่แบบเฮ้ยมันลิงก์กันเท่านี้ท่อคุณใหญ่ขนาดนี้แต่ throughput จริงที่วิ่ง มันไม่ใช่นะครับ มันจะต่ำกว่า bandwidth อ่ะเดี๋ยว test กันดูนะครับอินเทอร์เน็ตมาแล้ว speed test เลย อ่ามาอย่างรวดเร็ว สาม สอง หนึ่งปั๊บไปครับ เนี่ยห้าหกร้อยเจ็ดร้อยกว่าเนี่ยเจ็ดไปปลายแปดด้วย นะครับ แต่ลืมอันนี้ผม test ใกล้ๆนะ นะอันนี้ผม test ในค่าที่มันสามารถทำได้สูงสุดนะครับ แล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าตอนนี้โทรศัพท์กับ หรือว่าคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ที่ connect กับ Wi-Fi Router ที เอ็กซ์ สาม ตัวนี้มันวิ่งเท่าไหร่ นะครับ ผมให้ดู อ่า สายเข้าพอดีนะครับอ่ะผมให้ดูนิดนึงตรงนี้ มันจะมีเลขหกอยู่ เล็กๆขวามือนะครับ เป็นการบ่งบอกว่าตอนนี้โทรศัพท์เครื่องนี้ connect กันอยู่ที่คลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ บนมาตรฐาน Wi-Fi หก นะครับ ถ้าเครื่องไหนไม่มีเลขหกโชว์ ก็คือแสดงว่าเครื่องนั้นกำลัง connect อยู่ที่คลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ บน มาตรฐาน Wi-Fi ห้า หรือ เอ ซี นะครับกำลังบอกว่ามันอยู่ที่ที่โทรศัพท์ แล้วก็ตัวรับแต่ละเครื่องด้วยนะครับว่าว่าเออ มันมีความสามารถแค่ไหน อย่างตัวเนี้ยมันเป็นตัวค่อนข้างสูงนะครับ โทรศัพท์ตัวเนี้ย มันก็จะวิ่งบน เอ ซี เอ้ยบน เอ เอ็กซ์ ได้ที่ในระดับที่ค่อนข้างความเร็วสูง อ่าถ้าเราสับหรือโน้ตบุ๊กคุณเป็นรุ่นเก่าๆกว่านี้หน่อย อ่ะมันก็อาจจะวิ่งได้ต่ำกว่านี้นะครับซึ่งเราเตอร์เนี่ยมันปล่อยเยอะแต่ว่ามือถือเราเป็นรุ่นเล็กรุ่นเก่าอะไรเงี้ยมันก็จะวิ่งได้ตาม speed ที่ที่ของสเปคตัวโทรศัพท์นั้นๆนะครับ test อีกรอบหนึ่งนะครับ นะก็วิ่งสวิงประมาณนี้เกือบเกือบแปดร้อยนะครับฝั่งดาวน์โหลดอันนี้เน็ตผม หนึ่งพัน น่าจะทับสามร้อยนะถ้าผมจำไม่ผิด พันทับห้าร้อยสิไม่ใช่พันทับห้าร้อยเนี่ยมันก็วิ่งอยู่อย่างเงี้ยครับ บางทีเกินนะครับเนี่ยวิ่งเกินด้วยซ้ำอัพโหลดผมผมมีห้าร้อยมันมันเกินมานะฮะก็อันนี้คือเรื่องของการ test speed Wi-Fi หกนะครับจะเห็นข้อแตกต่างว่า เฮ้ยมันเร็วขึ้นจริงๆนะคือจุดเด่นของของ Wi-Fi หกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ bandwidth ที่รองรับได้ ได้สูงนะครับก็หมายความว่าอินเทอร์เน็ตหรือในการโอนถ่ายข้อมูลภายในเนี่ยเราจะทำได้สูงมากขึ้นนะครับบน Wi-Fi ที่มันพัฒนาขึ้นทุกๆปีทุกๆปีนะครับอันนี้ก็เป็น Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดร้อย ที่ราคา ไม่แรงนะครับไม่แรงแต่ต้องได้แน่นอน user นะครับสำหรับข้อมูลอื่นนะครับก็ตัวเนี้ย ที เอ็กซ์ สาม เขามีระบุไว้ว่า user เนี่ยเขาบอกว่าเขารองรับได้ถึง สามสิบห้าถึงสี่สิบ client นะครับ สามสิบห้าถึงสี่สิบ client นะครับ อ่าก็ไม่ธรรมดานะครับ อย่างเงี้ยไปใช้ใน Home Office สบายๆเลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับที่ถามกันมาเยอะมากมันไกลไหมนะครับมันไกลไหม ตรงเนี้ยผมบอกลูกค้าประจำว่า ไกลไหมไอ้ไกลอ่ะมันไกลของมันระดับหนึ่งนะครับถ้าคุณเจที่โล่งเนี่ยตัวเนี้ยห้าสิบเมตรสบายๆนะครับแต่พอคุณไปอยู่ในบ้านแล้วปุ๊บเนี่ยอยู่ในอาคารในสำนักงาน อะไรก็แล้วแต่นะครับมันมันจะไม่โล่งละเพราะว่ามันจะเจอกำแพงแน่นอนมันมีกำแพงอยู่แล้วกำแพงมีกระจกมีมุมอับมีอะไรเงี้ยตรงเนี้ยผมจะบอกลำบากนะครับมันลดทอนตามสภาพแวดล้อมและสิ่งกีดขวางนะครับ อ่าตรงตรงนี้มันต้องต้องลองดูเพราะว่าแต่ละที่มันก็จะไม่เหมือนกันแต่โดยทั่วไปนะที่ที่ผม test ก็คือสมมติวางเราเตอร์เวอร์ชันหนึ่งอย่างเงี้ย ถ้าคุณอยู่ชั้นสาม แนวดิ่ง ชั้นสามแนวดิ่งนะหมายถึงเราเตอร์อยู่ตรงเนี้ยคุณอยู่บนหัวเนี่ยชั้นสองชั้นสามขึ้นไปเนี่ยชั้นสามสบายเลย นะครับใช้งานได้เรื่อยๆ speed โอเคอาจจะมี drop ไปบ้างนะครับอ่าแต่ถ้าบอกว่าตั้งอยู่ตรงนี้แล้วคุณไปอยู่ชั้นสาม อยู่คนมุมตึกเลย อันเนี้ยส่วนมากนะครับมันจะไม่ค่อยรอด มัน drop แล้วมันทีมันมันไม่เสถียร นะครับมันไม่เสถียรอ่ะอันนี้คือปกติของ Wi-Fi router ทั่วๆไป นะครับไอ้ที่ที่เขาบอกว่าโชว์กัน หลายๆเสานะครับ เอ เอ็กซ์ ตรงเนี้ย สูงกว่านี้อีกมี เอ เอ็กซ์ สามพัน หก ห้าพัน อะไรพวกเนี้ยอันนั้นจะเป็นเรื่องของความเร็ว นะครับเขาจะชูเรื่องของความเร็วเป็นหลัก นะครับจุดเด่นของพวก Wi-Fi หก มันจะเป็นเรื่องของความเร็วนะครับในการ test speed บางบางรุ่นเนี่ยพอร์ตแลนตรงเนี้ย มันไม่ใช่ หนึ่งพัน นะครับ มันเป็น หนึ่งจุดสอง นะครับอ่าไม่ใช่โทษทีครับ เป็น สองจุดห้า จิกะจิกะบิตอ่ะ หมายความว่าเน็ตมาเกินหนึ่งจิกอ่ะ มันวิ่งได้นะครับ มาเกินหนึ่งจิกวิ่งได้ แต่มือถือคุณก็ต้องรับต้องต้องรองรับด้วยนะครับ คือมันต้องสัมพันธ์กันทั้งตัวส่งตัวรับ อ่า อันนี้ก็ อ่ะรีวิวมา สิบห้า นาทีแล้ว โอเค ก็ สั้นๆไว้ดีกว่านะครับ ก็อันนี้ผมชูให้เห็นว่าเออมันเป็น TENDA ที เอส สาม ที่รองรับ speed ขนาดนี้นะครับ เจ็ดร้อยไปปลายนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับ ราคาผมมีแปะนะครับ ผมจะแปะไว้ในโพสต์นะครับ ส่วนใน YouTube Channel เนี่ยผมจะไม่ลงราคาไว้นะครับ จะไม่ลงราคาไว้เพราะว่าราคามันเปลี่ยนแปลงตลอด ผมก็อาจจะไม่ได้มาเข้ามาเปลี่ยนแปลงอัปเดตตลอดนะครับ ยังไงผมฝาก contact ไว้นะครับ เป็นเบอร์โทรเป็น Line Official เป็น Line ปกตินะครับ ก็ทักกันมาได้นะครับ ใครสนใจตัวไหนนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ถือว่าใครที่กำลังหาตัว Wi-Fi router สักตัวหนึ่งที่มาใช้งานนะครับ แล้วอยากได้ความเร็วระดับที่เฮ้ยเน็ตผมใช้ หนึ่งพัน เมกอย่างเงี้ยผมอยากให้เร็วที่สุดเลยอย่างเงี้ยในราคาที่แบบมันไม่ได้แพงมาก ตัวนี้น่าสนนะครับ ที เอ็กซ์ สาม Tenda นะครับ เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดร้อย speed test เราเห็นแล้วนะครับ เจ็ดร้อยปลายๆสบายๆเลย โอเค ก็ผมรีวิวสั้นๆไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ TENDA ที เอ็กซ์ สาม นะครับ by OKD Network นะครับ สินค้าประกัน ห้า ปีนะครับ ทุกตัวจะประกัน ห้า ปีหมดนะครับ ถ้าออกจากทาง OKD Network สำหรับแบรนด์ Tenda นะครับ อ่ะ อย่างไรก็ฝากไว้ด้วยครับ